สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระต่ายเอ่อสัตว์ที่ดูน่ารักเรียบง่าย แต่มีความสามารถพิเศษที่แบบน่าทึ่งมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วมากจริง ๆ ครับ ซึ่งนี่แหละคือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ โดยเฉพาะเมื่อเลี้ยงรวมกันเป็นฝูงใหญ่ หรือที่เขาเรียกว่าคอโลนีนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากจริง
วันนี้เราก็มีข้อมูลจากเอกสารนะครับ ทั้งแนวทางการเลี้ยงในระบบโคโลนีแล้วก็คู่มือดูแลกระต่ายทั่วไป เราจะมาดูกันว่าไอ้ศักยภาพการขยายพันธุ์ที่สูงมากๆเนี้ยมันสร้างความท้าทายยังไงบ้าง โดยเฉพาะปัญหาที่เราเรียกว่าปัญหาการผสมพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้ แล้วในเอกสารเขาแนะนำทางแก้ไว้ยังไงบ้าง
ๆ ค่ะ คือการทำความเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็การจัดการการผสมพันธุ์เนี่ย ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ เพื่อเลี่ยงปัญหาประชากรที่อาจจะเอ่อล้นเกินจนคุมไม่อยู่ แล้วก็เพื่อให้การเลี้ยงมันได้ผลตามเป้าหมาย ไม่ว่าจะเลี้ยงไว้ดูเล่นเฉยๆ หรือว่าเลี้ยงเพื่อการผลิตก็ตามค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยนะครับ ข้อมูลจากเอกสารชิ้นแรกนี่ ชัดเจนมากเรื่องศักยภาพ คือกระต่ายเนี่ยพร้อมผสมพันธุ์ตั้งแต่อายุแค่แบบ สามถึงสี่ เดือนเองนะครับ
ใช่ค่ะ เร็วมาก
แถมยังให้ลูกได้ปีละ สี่ถึงเจ็ด คอก หรืออาจจะเยอะกว่านั้นอีก
อืม แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือตัวเมียเนี่ยเขาสามารถตั้งท้องต่อเนื่องได้หลายเดือนเลย เพราะว่าระบบการตกไข่ของเขา มันเป็นการตกไข่เมื่อได้รับการผสมพันธุ์ หรือ induced ovulation ค่ะ มันไม่ได้มีรอบเหมือนสัตว์อื่น
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ บวกกับพฤติกรรมที่เรียกว่า chinning คือการเอาคางถูๆ เพื่อประกาศว่าพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้โอกาสผสมพันธุ์เนี่ยเกิดขึ้นได้แทบจะตลอดเวลาเลย
โห ความสามารถสูงขนาดนี้ แล้วมันส่งผลยังไงครับกับการเลี้ยงแบบโคโลนีที่ว่าเนี่ยครับ จากข้อมูลที่ระบุไว้
ผลกระทบหลักๆ เลยนะคะ คือมันสร้างความเสี่ยงสูงมาก ที่จะเกิดภาวะประชากรล้นเกินหรือ overpopulation อย่างรวดเร็วมาก ๆ ถ้าเราไม่มีการจัดการที่เออเข้มงวดพอค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือที่มาของคำว่าปัญหาการผสมพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้ที่เราจะคุยกันวันนี้
ครับ
แล้วปัญหามันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ มันยังมีความยากลำบากในการบันทึก ติดตามสายพันธุ์พ่อแม่ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะ ถ้าเราจะพัฒนาสายพันธุ์ หรือแค่จะจัดการฝูงให้ดี
นึกภาพออกเลยครับ คงจะวุ่นวายน่าดู
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่ากังวลมาก ๆ เลยคือ ถ้าเราปล่อยพ่อพันธุ์ไว้ในฝูงตลอดเวลาเนี่ย แม่กระต่ายสามารถตั้งท้องซ้ำได้ทันทีหลังจากคลอดลูกเลยนะคะ
โห ทันทีเลยเหรอครับ
ค่ะแทบจะทันที วงจรมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ การควบคุมประชากรในระบบโคโลนีนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีการแทรกแซงหรือการจัดการที่ดีพอ
อืม เมื่อธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ แล้วในเอกสารเขาแนะนำแนวทางจัดการปัญหาการผสมพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้นี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
แนวทางที่เขาเน้นย้ำแล้วก็บอกว่ามีประสิทธิภาพที่สุดเลยนะคะ ก็คือการแยกเพศอย่างเด็ดขาดค่ะ อันนี้เบสิกแต่สำคัญที่สุด
แยกเพศ
ใช่ค่ะ คือต้องแยกพ่อพันธุ์ออกจากฝูงตัวเมียแล้วก็ลูกกระต่ายไปเลย อาจจะเลี้ยงพ่อพันธุ์ในกรงเดี่ยวหรือคอกแยก หรือใช้สิ่งที่เรียกว่า rabbit tractor ที่เป็นเหมือนคอกเคลื่อนที่ได้แยกไปต่างหากเลยค่ะ
อ่าฮะ
อีกวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้แต่ต้องจัดการดีๆ ก็คือการควบคุมการผสมค่ะ คือนำพ่อพันธุ์เข้าไปในฝูงตัวเมียเฉพาะช่วงที่เราต้องการให้ผสมเท่านั้น พอผสมเสร็จก็ต้องรีบเอาพ่อพันธุ์กลับไปแยกทันที
อันนี้ต้องเป๊ะเรื่องเวลาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องแม่นยำมาก แล้วก็ยังมีการแนะนำให้แยกแม่กระต่ายที่ใกล้คลอด ออกจากฝูง ไปไว้ในกรงหรือคอกคลอดส่วนตัว เพื่อให้ดูแลลูกอ่อนได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอ่อป้องกันการผสมพันธุ์ซ้ำทันทีหลังคลอดด้วยค่ะ
แล้วถ้าเป็นกระต่ายที่เลี้ยงตามบ้าน เป็นสัตว์เลี้ยงล่ะครับ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อการผลิตเยอะ
ยังมีผลดีต่อสุขภาพ แล้วก็ช่วยลดพฤติกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเพศ เช่นความก้าวร้าวได้ด้วยค่ะ
การจัดการลูกกระต่ายเองก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เห็นในเอกสารบอกว่าต้องแยกลูกกระต่ายตามเพศตอนอายุประมาณ สาม เดือน
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้สำคัญมากเพื่อป้องกันการผสมพันธุ์กันเองในหมู่พี่น้อง แล้วก็ลดปัญหาการต่อสู้กันด้วยค่ะพอเริ่มโตเป็นหนุ่มสาวเขาก็จะเริ่มมีพฤติกรรมทางเพศแล้วก็หวงถิ่นกันแล้ว
ครับ เข้าใจเลยครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นนะคะว่า ถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่มีการควบคุมการผสมพันธุ์อย่างจริงจังเนี่ย ผลกระทบที่ตามมามันก็คือประชากรล้นเกิน จัดการสายเลือดไม่ได้เลย แล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่กระต่ายเอง ที่ต้องตั้งท้องเลี้ยงลูกต่อเนื่อง แบบไม่ได้พักเลยค่ะ ซึ่งมันก็ไม่ยั่งยืนนะคะ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือศักยภาพการสืบพันธุ์ที่สูงมากของกระต่ายนี่เอง ที่ทำให้การจัดการโดยเฉพาะการแยกเพศอย่างเคร่งครัดเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะถ้าเลี้ยงแบบกลุ่ม เพื่อเลี่ยงปัญหาการผสมพันธุ์ที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็ผลกระทบอื่น ๆ ที่จะตามมาอีกเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นนี้นะคะ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะ คือในเมื่อเรารู้ว่าธรรมชาติของกระต่ายจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเป็นสัตว์สังคมชอบอยู่รวมกัน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีวงจรการสืบพันธุ์ที่เร็วมากอย่างที่เราคุยกัน แล้วอะไรล่ะคือจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุดในการเลี้ยงดูกระต่ายอย่างรับผิดชอบ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการให้เขาได้ใช้ชีวิตได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขา กับความจำเป็นที่เราต้องควบคุมเพื่อการจัดการที่ดี เพื่อความยั่งยืนได้ยังไง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบเลยค่ะ เวลาจะนำข้อมูลพวกนี้ไปปรับใช้จริงในแต่ละบริบทการเลี้ยงนะคะ